สวัสดีค่ะ ขยายพันธุ์ออมเพชรนะคะ เดี๋ยววันนี้จิ๊บจะพามาขยายพันธุ์ออมเพชร อันนี้ตัดมาจากต้นแม่เขาแล้วนะคะ เห็นไหมคะว่าน้องจะมีข้อนะคะ ข้อแบบนี้นะคะ นี่เป็นข้อยาวเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดู นี่ค่ะ ออมเพชรเรานะคะ ออมเพชร <coughs> เราจะมาตัดน้องเป็นท่อนๆนะคะ แล้วก็ปักชำลงบนมะพร้าวสับ แล้วก็ใส่ถุงอบหรือตู้อบไว้ก็ได้นะคะ แต่วันนี้จิ๊บจะมาใช้วิธีการปัก ตัดแล้วก็ชำน้ำไว้ก่อนลากขึ้นแล้วถึงจะเอาไปลงมะพร้าวสับนะคะ เพราะว่าตอนนี้ตู้อบเราเต็มหมดเลยจ้า เพราะว่าถ้าชำน้ำน้องจะไม่ทิ้งใบนะคะ ตัดเป็นข้อเลยนะคะ ตัดขยายพันธุ์เป็นข้อๆเห็นไหมคะเรามีระหว่างข้อตัดตรงกลางนี้ได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ตัดตามเป็นข้อละใบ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  เลยนะคะ นี่เรียกว่าออมเพชรค่ะ อยู่ในตระกูลซิงโกเนียมนะคะ นี่ค่ะ ไม้มงคลอีกหนึ่งต้นนะคะ มงคลด้วยไม้ฟอกอากาศด้วยนะคะ ตระกูลนี้เขาก็จะขยายพันธุ์ง่ายนะคะ เลี้ยงง่าย โตไวนะคะ ถ้ามีหลักให้เขาเลื้อย เขาก็จะเลื้อยขึ้นหลักได้นะคะ นี่ อย่างนี้เลยค่ะ ลักษณะของเขานะคะ เดี๋ยวจิ๊บไปตัดก่อนนะคะ นี่ค่ะ หลังจากที่ตัดน้องเราก็จะได้มาเป็นแบบนี้นะคะ นี่ออมเพชรนะคะ เห็นไหมคะ น้องก็จะมีข้อแบบนี้นะคะ แต่ตอนนี้น้องยังไม่มีรากนะ จิ๊บก็จะหาแก้วหรืออะไรก็ได้นะคะ ใส่น้ำก้นหนึ่งนะคะ ให้น้ำพอท่วมรากนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่เขาลงไปแบบนี้นะคะ รอให้รากเขาออกนะคะ แล้วเราก็ค่อยมาใส่ จับน้องแยกใส่ดินนะคะ นี่ค่ะ เพราะตอนนี้ตู้อบไม่พอจ้า ใส่มะพร้าวสับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <coughs> ยังไงถ้าไม่อยากพลาดเคล็ดลับดีๆในการขยายพันธุ์ต้นไม้ดูแลต้นไม้นะคะ จิ๊บฝากกดติดตามแฟนอ่าช่อง YouTube นะคะ ชื่อช่องว่าเรื่องในบ้านค่ะ แล้วก็ในแฟนเพจนะคะ บ้านตามใจนะคะ และอีกหนึ่งช่องทางนะคะ TikTok และ Instagram ค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยู่แถวพระรามสองแวะมาได้นะคะ แวะมาที่บ้านได้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นด้านในเลยจ้าวันหลังจะพาเข้าไปชมด้านในนะคะ มีทั้งเสื้อทั้งของนะคะ นี่ค่ะ ต้นไม้พวกนี้ออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วที่เราพลาดไม่ได้เลยนะคะ เวลาเราให้ต้นไม้สวยแล้วก็งดงามแบบนี้นะคะ สารอาหารของต้นไม้ต้องครบถ้วนนะคะ ต้นไม้ต้องการสารอาหาร สามร้อยกว่าชนิดนะคะ จิ๊บจะมีน้ำส้มควันไม้นะคะ ที่เป็นออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อ่า ลดลาดเขาทางดินและฉีดพ่นทางใบอาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะคะ ช่วยฆ่าเชื้อโรคเชื้อราไล่ศัตรูพืชด้วย ยังไงเพื่อนๆลองไปหาใช้กันดูนะคะ บ๊ายบายค่ะ